สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนพี่น้องครับผม ครับสวัสดีตอน เช้าๆครับผม แปดโมงกว่าๆพี่น้องครับผม วันที่เจ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องครับผม ครับตอนนี้เฮาอยู่ บ้านหนองคาครับผม บ้านหนองคาหมู่เจ็ดพี่น้อง ตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมเรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมพี่น้องครับผมนี่ครับ ด้านหลังผมนี่คือเป็นไหนาพี่น้องครับผมอันนี้คือเป็นพนังคู่ กระสอบทรายครับพี่น้องครับผมหลังจาก พ่อพี่น้องเจ้าหน้าที่ พากันมา รวมใจกันมา ให้กระสอบทรายมากันพี่น้องครับผม กัน มาเป็นเดือนพี่น้องครับผมในที่สุดก็เอาไม่อยู่พี่น้องครับผมเนื่องจาก มวลน้ำมหาศาลจากทางซี่ครับผมอันนี้คือห่วยที่ลงไปซี่พี่น้องครับผมครับ ท่านี้คือสะพานครับผม นี่ครับสะพานสะพานข้ามไปทางบันทะเยี่ยมครับผมครับ ตรงนี้ทางนี้เป็นบ้านหนองคาพี่น้องนี่ทางหมู่บ้านหนองคาวันนี้เป็นเวิ้งน้ำแล้วก็เป็นหมู่บ้านคนครับผมถ่วมไปหมดเลยพี่น้องครับผมครับ ช่วงเวลาแค่ข้ามคืนพี่น้องครับผมครับ เอาไว้อยู่อีหลีพี่น้องอ่าเราไปดู ภาพพี่น้องยางเบื้องสถานการณ์ครับผมอ่านี่ครับผมโอ้ กันคู่นี่ยาวประมาณเป็นกิโลครับผม ยาวเป็น ประมาณกิโลกิโลก็กลัวผมละ แต่ว่าวันนี้สถานการณ์น้ำเอาไว้อยู่แล้วพี่น้องครับเนื่องจากน้ำระดับน้ำสูงขึ้นอีหลีครับผมก็เลยเฮ็ดให้น้ำล้นเอ่อขึ้นมาแล้วก็พัง คู่กระสอบทรายนี่ครับ พัดลงไปท่วมหน้าเขาพี่น้องผมเขากำลังสิได้เกี่ยวพี่น้องเสียดายเสียดายนี่ครับเบื้องนี้ครับผม ครับนี่คือเป็นฝาย ฝายระบายน้ำเครื่องสูบน้ำครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปลงลงไปปล่อยลงไปทางพุ่นครับผมตั้งระดับพอดีครับผม นี่เป็นสะพาน บ้านหนองคาครับผมบ้านหนองคาตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมวันนี้เราอยู่ที่ ฝั่งจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมนะครับ ปลากระหลายพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราพาพี่น้องย่างเบิ้ง ครับ คู่กันน้ำเนี่ยเอาบ่อยู่อีหลี นี่ กระสอบทรายเอาอยู่พี่น้องครับ โอ้ น้ำท่วมขึ้น ถอดหมองเครื่องสูบน้ำพี่น้องครับผมไกลอีกนิดเดียวครับอีกประมาณบ่ถึงเมตรครับจะลวดถนนไปอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ครับ พอสถานการณ์น้ำมาแห้งบ่ว่าหม้องใดหม้อง ไม่ไม่กับกันอยู่พี่น้องครับผมเพราะดินบ่ทันได้อยู่ตัวครับเอาไปมาดิน ถูกน้ำ ซึมซับลงไปครับเฮ็ดให้ดินอ่อนผนังดินอ่อนครับผม แล้วก็เฮ็ดให้ดินพัง กระสอบทรายที่ ตั้งอยู่กับเปียด ให้พังลงไปครับเป็นทางยาวไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ท่านี่เป็นป่าเขาเด้พี่น้องครับผมเป็นหน้าเขาเขากำลังสิได้เกี่ยวครับอีกมือสองมือก็ได้เกี่ยวแล้วเลี้ยง แต่ว่า อันนี้เอาไม่ทันเลยครับผม นี่ครับ เอาพอทันแล้วครับผมอันนี้แค่นี้เป็นถนนสูงครับคันถนนมาสูงนี่ลวดไปทางอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่ครับ เป็นหน้าเขาพี่น้องครับผมเอาบ่อยู่อีหลี เอาบ่อยู่จริงๆอ่ะ พาพี่น้องยางเบิ้งไปลงต่ำๆจังหน่อย อืดตัวพี่น้องครับ ยาวอาลาดเลยคู่ดิน คู่กระสอบทรายเนี่ยยาวอาลาด นี่ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนพี่น้องครับผม มานำภาพบรรยากาศ ความเสียหาย ให้พี่น้องได้รับชมกันพี่น้องครับผมว่าพี่น้องได้เดือดร้อนจังใดเนี่ย ขนาดใดแล้วพี่น้องครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม มันนี้เป็นถนนครับเป็นถนนลงไปซี่ครับมันนี้ แล้วนี่น้ำท่วม เพิ่งเมื่อคืนนี้ครับผม เวลาชั่วข้ามคืนนี้เราพี่น้องครับผม นี่ครับ โอ้นี่ครับ คู่นี่สูงเลยครับผมสูงเป็นเม็ดได้พี่น้อง ครับ กระสอบทรายนี่สูงเป็นเม็ดเลยเอาบอยู่อีหลีพุ่น ครับด้านในลงไปซี่ครับพี่น้องพุ่น ทางซี่ วันนี้เป็นห่วยห่วยที่ลงไปซี่ครับผมอันนี้เป็นคู่ ทางลงสีลงไปซี่เป็นพนังกัน นี่ครับแต่ว่าเอาบ่อยู่จริงๆพี่ นี่ครับหลายไร่พี่น้องครับผมน้ำท่วมนี่ครับด้านหน้าผมที่มือผมชี้ไปครับพี่น้อง น้ำท่วมนี่หลายไร่ครับพี่น้องครับเอาเข้าไปเบิ้งใกล้ๆครับทาง ตีนบ้านพี่น้องว่าเป็นยังไงเนี่ยครับพี่น้องครับผม ครับตอนนี้ยืน เทิงถนนพี่น้องครับผม ครับยืนเทิงถนนครับผม น้ำอีกประมาณ ห้าสิบเซนครับพี่น้องครับจะขึ้นมาหอดถนนครับผมเออนี่ครับเป็นเวิ้งตะกี้เป็น ไฮหน้าครับผม เป็นเขาย่างงามเลยครับ บัดนี้กลายมีเป็นทะเลพี่น้องครับชั่วค่ำคืนพี่น้องครับผม คือน้ำขึ้นมาหลายอีหลีพี่น้องครับผมผมครับขึ้นไปจูตีนบ้านแล้วพี่น้องครับ เบิ่งความต่างระดับกันพี่น้องครับผม ความต่างระดับจากนี้ประมาณ สามถึงสี่เมตรพี่น้องครับผมทางนั้นเป็นไฮหน้า ครับสูงต่างระดับกันอีหลีพี่น้องครับผมครับไข่แน่พนังนี่สูงครับคันพนังนี่บ่สูงนี่ก็ท่วมไปหมดแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่คือขึ้นมาจูตีนบ้านแล้วพี่น้องครับผมน้ำเข้ามาอย่างรวดเร็วครับผมชั่วข้ามคืน นี่พี่น้องครับผมสถานการณ์น้ำท่วม สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดมันก็เกิดขึ้นนะพี่น้องครับผมเกิดจากธรรมชาติครับผม ครับภัยธรรมชาติ ครับโอ้งูก็มีงู นี่ครับงู ทั้งงูทั้งป่าอ่ะเข้าไปเบิ่งอีกพี่น้องครับผมพาน้องๆไปไกลๆบ้านครับ นะครับ ขึ้นมา ท่วมหมู่บ้านแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับน้ำไหลขึ้นมา ครับตุ่มท่วมต้นกล้วย ท่วมต้นผลไม้รากไม้พี่น้องท่วมไปหมดเลยครับผม ท่วมที่สำคัญนี่คือ ไร่นาพี่น้องครับผม ครับ ทางนี้อีกไว้น้อยก็ได้เกี่ยวคือทางนี้พี่น้องครับถ้าทางนี้เกี่ยวออกก่อนครับก็เขียวๆอยู่ครับผม เพราะว่ายานน้ำลาดลวดมา ทางนี้ก็ยังเหลืองอยู่อีกประมาณมือสองมือครับ อ่าวันนี้ก็เป็นบุญกฐินครับผมเพิ่นว่าบุญกฐินแล้วก็สิเกี่ยวครับแต่ว่าอันนี้เอาบ่ทันอีหลีเกี่ยวบ่ทันแล้ว นะครับโอ้บุญครับเจ้าหน้า หาปลาพี่น้องครับผมน้ำท่วมมากก็หาปลาเป็นสิ่งที่ชดเชยกันไป นะ นี่ครับทางข้างหน้าเฮานี่เป็นซี่ครับผม เฮาไปถามพ่อครับว่ามันท่วมตะหึง มันมันเข้ามาตะหึงแล้วคุณพ่อ
อะไร
น้ำนี่ครับเข้ามาแต่ทางทางคุณ
จังแล้วเขาขึ้นตัวก็ว่า
โอ้
พออยู่พออยู่อยู่นี่พออยู่บ้านพุ่น ว่าตะพุ่น
ครับ แค่ขึ้นเดียวเนาะ
เอ้ยไม่เขามาที่สามนี่
โอ้ อันนี้เพิ่นอัดยังครับนี่
เอ้ยไอ้เดี๋ยวเขามาพี่
อัดทางหลอดมั้ย
ถ้าพี่ทาง
โอ้มื้อนี้ครับมื้อนี้เพิ่นอัดท่อครับผม อัดท่อไว้บ่ให้หลอดมาทางนี้
เออเขาบอกว่านี่
นี่ครับ ความต่างระดับสูงก็ดีพี่น้องครับผม สูงหลายเมตรครับ
โอ้หลายเม็ดเลยเนาะ
ครับ <laughs>
สูงกับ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 แล้ว
นะครับ
สิบเมตร
คุณพ่อเพิ่นก็มาเบิ่งน้ำท่วมเหมือนกันพี่น้องครับผมนี่เขาเขาทางนี้ก็สิซ้ำๆกันล่ะพี่น้องทางนี้กำลัง
เขาจะได้จะทำกันได้
ครับกำลังสิได้เกี่ยวกันล่ะแต่ว่าวันนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับผมนะครับ แต่ตั้งหน่วยกู้ภัยครับ ตำบลลำชีครับก็ได้มาซอยพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ นะครับโอ้ ท่วมขึ้นมาชั่วข้ามคืนครับผม ชั่วข้ามคืน นะครับท่วมไปหมดเลยพี่น้อง
ไม่เป็นไรฮะไล่มันออกมาทางป่าหุ่น
มาเมื่อวานยัง เขียวๆอยู่เนาะ ไรไรงูดิครับนี่
ไหนงู
ยังก็ยกจองกัน
อ่า
นี่เข้าบ้านเด้
ว่างูอย่างคือไฟแท้
โบ่หัวลงน้ำได้ไหมที่มันงูมีพิษนี่
เออ ดำอ่ะ
แต่ก็สำเร็จสักหนึ่งมุดไปเลยเลย
ผมว่ามันของเงี้ยนคนก็
น้องกำลังไล่งูครับ ไล่งูใหญ่ โอ้ยฟาดนั่นเลยดิ โอ้ถ่วงขึ้นมาหอดถนนบ้านแล้วครับพี่น้อง นะครับ น้ำท่วมขึ้นมาอย่างฉับพลันเลยครับ งูก็ไหล โอ้น้ำมาไหลมาแห้งอีหลีเลย นี่ครับ สำคัญงูตกไงครับลอยมานำน้ำ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองคาพี่น้องครับผม บ้านหนองคาตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง น้ำซี่หนุนขึ้นมานะครับ หลังจาก กระสอบทรายนี่กันมาอยู่เลยพี่น้องครับผมชั่วข้ามคืนเฮ็ดให้ท่วมขึ้นมา หาบ้านเรือนเลย ครับตรงนี้คือถนนรอบๆหมู่บ้านพี่น้องครับผม รอบหมู่บ้านฝั่งทางตะวันออกของบ้านหนองคาพี่น้องครับผมนี่ครับผมน้ำได้รั่วถนนมาแล้วครับพี่น้อง ครับรั่วถนนนี่ครับ เบิ้งมอง ทางน้ำที่ ลวดเข้ามาพี่น้องครับผมอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งพี่น้องครับผม นี่ครับทางใหญ่เลยพี่น้องไหลวุ่นๆเลยเอาอยู่บนชั้นดีๆครับ ครับทางขวามือเฮานี่คือเป็นเป็นซี่พี่น้องเป็นลงไปหันเป็นซี่พนังซี่ครับผม ครับ นี่ครับโอ้ น้ำไหลครับ เอาบอยู่อีหลีพี่น้องครับผมเป็นทางยาวพี่น้องครับผม นี่ครับไปหอดปุ่นไปบานยาวไปโค้งหอดมองที่เฮาลงทีแรกพี่น้องครับผมหอดทางฝายเลยพี่น้อง โค้งไปทางผลเลย ทางนี้ก็เป็นอ่าเป็นป่า เป็นสวนแล้วก็ลงไปเป็นไหนาที่เฮาเห็นเป็นเบื้องกับกวางเลยพี่น้องนี่ครับ อ่า โอ้สุดยอดเลยครับน้ำปีนี้ ขนาดพายุ ทางเฮาบ่มีครับแต่ว่าน้ำไหลมาทางอื่นพี่น้องครับผม นี่ครับโอ้ ไหลมาบ่มีทีท่าว่าจะลดเลยครับผมครับเพราะว่าหม่องใดบ่แข็งแรงเนี่ยก็ พังเขาเลยครับ หม่องใดบ่แข็งแรงเนี่ยไหลทะลักเขาแล้วน้ำหนุนไปเรื่อยพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวบ้านหนองคาครับผมได้รับความเสียหายพี่น้องครับผมนี่อันนี้คือเอาดินมากันไว้ มากันป้องกันไว้พี่น้องครับผมนี่ครับ โอ้ ในป่าในหยัง ที่สำคัญนี่คืองูครับเพิ่นว่างูหลายๆครับบางหันกับงูเงางูงูเห่าใหญ่ตัวหนึ่งครับผม ขึ้นมา บางหัน ชมไปเรื่อยพี่น้องครับผม ติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับอันนี้คือด้านหน้าเขาคือ แม่น้ำซี่ครับผม ครับแม่น้ำน้ำซี่กันระหว่าง ทางบ้านหนองแค่ครับผมครับออกไปข้างหน้าคือบ้านบ้านหนองแค่ครับบ้านหนองแค่ตำบลมงลาด อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมสร้างฟังที่เฮายืนนี่คือ บ้านหนองคาครับตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมอันนี้เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมอันนี้น้ำที่ได้ไหลเอ่อขึ้นมาท่วมครับ ท่วมบ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับเสียหายหลายพี่น้องครับผม โอ้ เดี๋ยวว่าโก้เฮียนอยู่น้ำแล้วพี่น้องน้ำไหลผ่านมาเลย ครับน้ำไหลแห้งครับพี่น้อง สร้างความเสียหาย ให้กับพี่น้องบ้านเฮาครับ น้ำไหลผ่านมาสิละยุงสิละพี่น้องผมเป็นเดือนพี่น้องระยะเวลาเป็นเดือน อยู่แบบนี้พี่น้องครับบ้านใดอยู่หลังต่ำกับยังสิละพี่น้อง น้ำมามากแรงมากครับ นี่ครับโอ้ไหลผ่านมาเลย นี่ครับทางเขาหมู่บ้านครับผม ทางเขาหมู่บ้านหนองคาครับ ทางข้างหน้าเขาเนี่ยเป็นพนังกัน พนังครับผม กันฟังครับบ่ให้ น้ำสัตว์ตะลิงพังนะพี่น้องนะครับ มื้อนี้ด้านหน้าคือเป็นลำลำซี่พี่น้องครับผมตอนนี้ถ่วงออกมาหอดถนนแล้วพี่น้องครับผมนะครับ น้ำไหลแห้งครับผมนะครับฝั่งตรงข้ามคือเป็นบ้านหนองแค่ครับผม นะครับ โอ้น้ำมาแห้งเลยพี่น้องครับผมสุดยอดเลย ครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง บ้านหนองคาครับผมตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมครับเมื่อกี้ก็เข้าไปเบิ่งเบื้องน้ำทางตะวันออกของหมู่บ้านนะครับผมน้ำได้ซัดเข้ามาชั่วข้ามคืนพี่น้องครับผม คืนเดียวพี่น้องครับน้ำท่วมมาเป็นทะเลพี่น้องครับผมเขาเขาของเสียหายครับผมโดยเฉพาะไหนาที่กำลังจะเขียวเหลืองงามอลามพี่น้องครับผมครับสำหรับมื้อนี้เขาเฮาก็มีแค่นี้พี่น้องครับผมครับจะได้กระโปรดติดตามนะพี่น้องครับกดติดตามให้นะครับเด้อครับผมเพื่อที่ได้รับคลิป ใหม่ล่าสุดไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผู้ถ่ายแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ได้รับความเดือดร้อนพี่น้องครับผมครับจะได้ก็มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ